สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม มื้อนี้มากับพ่อใหญ่ เก็บหมักทั่ว เขาสั่งหมักทั่วพี่น้องเพิ่นสั่งหมักทั่ว ก็เลยสิพากันมาเก็บหมักทั่วเพราะว่าดกซะเหลือเกิน คุณยายบ่อยู่เฮาก็เก็บกันสองคน เก็บได้ได้นี่เนาะนี่เนาะ
เออเอาหน่วยสี่ผม
อืม
อ่อนก็บ่เอาเลย
หมักทั่วดกขนาดนี้พี่น้อง แล้วติ๊บแล้วพองูนี่มื้อวานนี่แลน
โอ้ยัง อีซีบ่
อีหยังเหรอตอมหัวข่อยนี่ แม่งหยังนี่
แม่งไม่
โอ้ เพิ่นสั่งมีคนสั่งหมักทั่วกับมะเขือมาพี่น้อง ก็เลยเก็บไปให้เพิ่น อันนี้ได้ได้นี่เนาะนี่เนาะ
อืมแต่
อ้ามีแต่หน่อยงามๆพี่น้อง ถ้ายายแล้วอยู่นี่นะเก็บหมดเลยได้นี่
โอ้ยไปขายซะ
นะ
ขายเป็นปุ่มไปแล้ว
อืม แต่ว่าอัน
เพื่อน
ช่วงบ่ายสิมาเก็บอีก อุ้ยมึงเนี่ยใต้ขี้ดินไหมพอ
อืม เอาไหนนี่
อืม นี่แม่ พอแม่นงูเขียวเกี่ยวหัว มะเขือสดๆนะครับไร้ ปลอดสารพิษครับ ปาดมึงเนี่ยมันอีนี่หมด อันนี้เพิ่นสร้างสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนเดี๋ยวรอบบ่ายสิมาเก็บอีก อ่ะ พ่อหรอบ่ เนี่ยพ่อใหญ่แล้วก็ เริ่มเข้าหัวเข้าสวนคือเก่าแล้วเรา คนอยู่ก็สู้ต่อไป
อู้
หืม อู้มึงเนี่ยพอแล้วมั้ง
พอละ
ไปเอามาเคลือบอ่ะนี่เอามาให้นาติมเก็บขายมื้อแลง
ไปพอละ
นี่เนื้ออ้วน นี่ครับพี่น้องมักทั่วว้า
โอ้ย วะ
เจ้าว่างจะก็มานั่งเก็บตัว
บ่เก็บนะเฮา
ฮะ
บ่เก็บนะ
<laughs> เราบอกเก็บแล้ววะ ป้าดมักทั่วพี่น้อง
กินเก็บ
เก็บบ่ทันมันอัน
บ่ซั่นเด้มันตายเป็น
มึงนะ
อันที่มันอันนี้หมดทั้งมันแตก
เอาฝนฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้เฮ็ดให้ซุ่มเย็น มึงแน่พี่น้องหมักทั่วพุ่น ผลผลิตของคุณยายนะครับเราจะฮดตลอดเลยนี่หมักทั่วเรามัก เรามักกินตำ มะเขือบัดนี้โอ้ยพุ่น มะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะมะเขือเปราะเฮ้ยหน่วย พุ่นพี่น้อง ไล่สารพิษ อืม เพิ่นสั่งมาก็เลยเก็บให้เพิ่น ต้นทางพู้นแหล้วหลายพู้น
ก่อน
พู้นทางพู้น
เอาหน่วยได้ ที่ไหน
นี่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  โอ้ป่นกบกินเป็นหยังมื้อแลงเรา
เป็นยัง
เนาะ พู้นมึงน่ะเต็มอยู่ กำลังหมาก ใครอยู่ฝนตกบ่ได้รดมัน นี่พอ นี่ โอ้ย เปลี่ยนเสื้อนี่เด้อเจ้า เสื้อเจ้าถูกแมงหมด อืม เออ
ทำงาน
ที่เหลืองงามๆพี่น้อง สั่งอันมะเขือกับมะพริก โอ้สั่งมะเขือ มะพริกกำลังสิหมากพู้น หักข้าวโพดไปให้เลาจักสามสี่ผัก
ไปหาข้าวโพดกัน
มา เอาแมงหยังมาตอมหัวโล้นนี่ฮึ ใส่ตะกร้าไปนำโลดเนาะจั่งเอามาคืนเนาะ
อืม
มันต้องฝักหวานๆน่ะพ่อ
สักความ
นั่นเด้เขียวๆน่ะเป็นแล้วบ่ฮะ มันย้านมันบ่เป็นเนาะ
เนี่ยอันนี้
หึ เออ จักสี่ห้าผักพอ อันนี้แถมนะครับ แถมมะข้าวโพด สั่งมะเขือกับมะพริกแถมข้าวโพด โอ้สั่งมะเขือกับ มะถั่วแถมข้าวโพด ฝนตกพี่น้องเอ้ยซุ่มเย็นบ่ต้องบ่ต้องรดผักไปมื้อสองมื้อพู้นแหล้ว ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อพี่น้อง ซอยเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ กำลังใจสำคัญที่สุด บ่ว่าไผก็ได้นะครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โอ้ มักพริกผักโหมใหญ่ ผักโหมใหญ่ครับ มันมีอันมันถี่บ่ <laughs>
ฮะ
ถี่อยู่ดอกเนาะ
ทีก็
เอาฝักใหญ่ๆเด้อ ได้จักฝักล่ะ เมื่อวานก็เก็บแถวนี้ครับ
โอ้ต้อง หลายอย่าง
ฮะ
ผลหน้าเดียวหลายอย่าง
เออ ละ ปาดบักพริกทางพู้นอีก เป็นตาซุ่มเย็นอยู่ดอก เออ ใส่ตะกร้าไปมา เออพู้นพี่น้อง
ไปไป
อ่ะ
ย่างถือเอา
ฮะมะเขือมึงเนี่ยเต็มอยู่พุ่น ต้นพุ่นมึงเนี่ยหลายหลายมึงเนี่ย
จ้ะเขาเก็บไปขาย
เออ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บกันนะติมมื้อแลง
เก็บผักบัวกระบาดนั่น เนื้อได้ผักโขดได้
เดี๋ยว อืม สะออนหมักถั่วพี่น้อง อื้อ
ก็มีสีเขาไม่ดีสีเขาไม่ดีแตกออกไป
อืม นาโนนี่บ่
แล้วคมโรยกระดาษแล้วก็
สีดแล้วนะเก็บบ่ทัน มื้อนี้เขามาตัดหญ้าหญ้านะครับ เข้าสวนมื้อแรกเด้อเจ้านี่เนาะ หึ โอ้ปีกล้วย ฮะ กิน ให้เราโลด เนี่ยโรยนอนเกิดหยังบ่
มันมีเหตุด้วย
โอ้แม่งหยังบ่ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นสั่งมา หมดทั่วไร้สารพิษ อากาศดีนะครับ เดี๋ยวสิสืบสาน
เป็นเกียร์ต่างไร
หึ
ต่างว่า
สิสืบสานอัน คุณยายต่อนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ หมักม่วงแต่สิดกปีนี้พี่น้อง
เบิด
หมักม่วงหิมพานต์โอ้บ่ทนเก็บแล้ว ผู้ใดแล้วสิมาเก็บ
ไปแล้ว
โลละสาม สามสิบพุ่นเด้
เก็บจะเขือได้ผมวาง
ฮะ
โอ้ยฟ้ามันเก็บจะเขือได้ไม่ใจใหญ่
ไผเกาะ
ไม่จะว่าไม่เก็บ
เออนั่นล่ะ บัดนี้ไผสิเก็บบัดนี้
มาจ้ะ
หมักถั่วหมักถั่ว ตอน คนนี้เขาตัดหญ้าเพิ่น พู้นเป็ดพี่น้อง ซื้อมาอีกเก้าโตว ซื้อมาอีกเก้าโตว โอ้ แม่นี่
มองบอก
ย่างไปก่อนโลด แว่นเฮีย ซื้อมีเก้าตัวเป็นสิบแปดตัวพี่น้องเป็ด แต่ว่าอันซุ่มซื้อมาที่หลังจะเป็นอัน เป็ดอ่าเป็ดกาสีดำๆขาวๆนะครับ บรรยากาศอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ หลังจากที่อ่า คุณยายเลาเสียไปพ่อเพิ่งเข้าสวนมือ มื้อนี้มื้อแรก ผมสวนแล้วมาเก็บบักถั่ว กับอ่า มะเขือเพราะว่ามีคนสั่งมาอย่างละ อย่างละห้าสิบบาท นี่ครับ แถมข้าวโพดพร้อมนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ถามไถ่กันเข้ามานะครับ คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับพี่น้อง ยายเราไปสวรรค์ละ อยู่ชั้นสิบสามแล้ววะ ไปสวรรค์ชั้นสิบสามใส่บาตรให้เราซุมื้อพี่น้อง หาข้าวหาน้ำให้เรากินซุมื้อนะครับบ่อยากให้เราอดเราอยาก เพราะว่าสมัยอ่าเราอยู่ โลกมนุษย์เราก็กินอิ่มม่วน นี่ก็สิสืบสานต่อเรานะครับ ให้เราม่วนให้เราอิ่มอยู่ตลอดเวลา ปิ๊บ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 พุ่น ซุ่มหนึ่งบ่ลงสิบมันมีสิบกว่าตัวนะครับ ขอบคุณฟ้าฝนชลทานนะครับ ที่ตกลงมาเพราะว่าเมื่อวานบ่ได้หด สวนตกลงมาโอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะครับผม มื้อนี้จ้างเขาตัดหญ้า อยู่สวนนี่ ครับอ่ะพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับผมฮักแพงแบ่งปัน นะครับผมอย่าถิ่มอย่าปะกันพี่น้อง อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เดี๋ยวผมจะเอาของไปส่งเพิ่น นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ กับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับ ด้วยรักและคิดถึงด้วยรักและห่วงใยกำลังใจ ให้กันเสมอครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ